すごい綺麗だね。สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้มาจังหวัด Yamanashi นะคะ จังหวัดจังจังหวัด Yamanashi Otera ที่ใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากใหญ่มาก ใหญ่มากสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ สโนก็อยากเก็บภาพสวยๆ แล้วก็มาขอพรนะคะ มากราบไหว้ขอพร ก่อนจะกลับบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้าไปชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ จังหวัด Yamanashi วันนี้แดดออกแล้วค่ะ เพราะว่าใต้ฝุ่นเข้าเนาะ จังหวัดประเทศญี่ปุ่น ใต้ฝุ่นเข้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก เข้าไปขอพรด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นทางเข้าสวยต้นไม้ ตรงนี้เราก็ห้ามเหยียบนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะข้าม <laughs> เข้าไปนะคะ สวย สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว บรรยากาศมีต้นไม้ปลูกเต็มเลยนะคะ ก็จะเก็บภาพ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ สวยงาม สุดยอดมากๆเลยค่ะ จังหวัด Yamanashi Otera ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากที่เข้ามาขอพรไหว้กราบไหว้นะคะเพื่อนๆค่ะเข้าไปขอพรด้วยกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ญี่ปุ่นเลยนะคะ จังหวัด Yamanashi สุดยอดมากๆเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนๆ Otera ที่ จังหวัด Yamanashi ในประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นักท่องเที่ยวก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ กราบไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็น ที่จุด ธูปเนาะ จุดธูปก่อนที่จะ เข้าไป แล้วก็มี ขอพร กราบไหว้มี ให้เหรียญ ตังญี่ปุ่นได้นะคะ ต้นไม้สวยๆงามๆมากเลยค่ะ สวยงามอลังการมาก องค์ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พระองค์ใหญ่มากเลยค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่น พระองค์ใหญ่มาก ขอ กราบไหว้ขอพรค่ะ